สวัสดีจ้า ช่อง AJ Channel มื้อนี้สิพามาเก็บผักอีตู่ไปเฮ็ดแกงอ่อมไก่สู่กันกิน ไปเฮาไปเบิ่งกันเนาะ สิเด็ดเอายอดที่มันเป็นดอกออก เพราะว่าเดี๋ยวมัน ถ้าดอกมันออกนี่มันสิบ่เกิดยอดต่อแล้วมันสิแก่ละไปบ่ได้ละ เด็ดอันน้อยน้อยก็ให้มันแตกดอกนะ แตกยอดออก เออ มันได้ฮอร์โมนอันนี้ มันใหญ่ขึ้น มันเขียวขึ้นอีหลี แข็งแรงขึ้น ฮอร์โมนไข่อะนะ ต้องเด็ดอันดอกที่มัน อ่า ช่อที่มันมีดอกเนาะจ้า เพราะว่าถ้าเราบ่เด็ดดอก ไอ้ยอดที่มันมีดอกออกเนี่ย ถ้ามันเป็นดอกแล้วมันจะบ่แตกยอดอีกแล้ว มันจะแก่ไปเลยจ้า แต่ถ้าเราเด็ดดอกมันออกเนี่ย ยอดมันยังจะแตกออกเรื่อยเรื่อยแล้วเราจะได้กินโดนโดนน่ะจ้า นี่จ้ะ พอแล้วล่ะ ไป มาจ้า บัดนี้สิพามาเก็บ อ่า ตำแยฝรั่งไปใส่แกงอ่อมเด้อ ก่อนจะเก็บต้องใส่ถุงมือนำเดะ บ่ซั้นเดี๋ยวมันตอดเอา เป็น ต้องใส่ถุงมือเก็บด้วย
คือตำแยฝรั่งเนาะจ้า ถ้าตอนมันยังเป็นเป็นอยู่ต้นสดสดมันน่ะ ถ้ามือเราไปโดนน่ะมันจะมีพิษเนาะจ้า มันจะทำให้ระคายเคืองเป็นผดผื่นเนาะจ้า แต่ถ้าเราเอามาทำสุก มันจะไม่มีพิษจ้า มันจะเป็น อ่า สมุนไพรอีกชนิดหนึ่งจ้า
เอาบ่หลายดอก เอาไปใส่พอให้มันมีรสชาติ เพราะว่ามันเริ่มสิแก่แล้ว มันเริ่มสิออกดอกแล้ว เอาไปใส่แล้วมันคือจั่งนัวดีอะนะ สวัสดีจ้า มาเริ่มขั้นตอนการแกงอ่อมกันเลยเด้อจ้าเด้อ มา อันดับแรกต้มน้ำให้เดือด ใส่เกลือลงไปแล้ว เอาไก่ลงไป เอาไก่ลงไปเสร็จก็ใส่พริกกระเทียมตะไคร้โขลกหอมแดง ลงไปเลย แล้วรอให้เดือดแล้วค่อยมาปรุงรสใส่ผักเนาะ น้ำเดือดแล้วสักพักเราก็ใส่ลูกโดด ใส่ฟักทองลงไป หัวหอม แมงลักไว้ถ้าใส่สุดท้ายกับใบตำแยฝรั่งใส่สุดท้าย รอเดือดอีกรอบนึง น้ำเดือดอีกรอบแล้วได้เวลาปรุงจ้ะ ใส่ผงนัว ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายเด้ออันนี้ใส่ผงรสดีนิดนึง รสดี ปลาร้า ใส่ปลาแดกประมาณจะมักปุ๊บปลาแดกไหมใส่สามทัพพีหน่อยๆ ค้นบัดนี้ปุ๊บ เอาผักที่เหลือลง อันนี้คือตำแยนะจ๊ะ เห็นไหม ตำแยกับใบอะผักโขมฝรั่งนะ ไปเก็บเอาอยู่แดนสันภาคมันน่ะ เดี๋ยวสิให้เบิ่งว่ามันเป็นลักษณะจั่งใด รอให้เดือดอีกทีแล้วเรามาชิมกัน สุดท้ายแล้วใส่ใบแมงลักลงไปกับหอม ปิดไฟเลยจ้ะ เสร็จแล้วสำเนียสิยากเลย เห็นบ่ ซิมบัดนี้ เรามาชิม แซ่บ หอมผักอีตู่ แซ่บแซ่บแซ่บ มาดูแกงของเราก็จะหน้าตาแบบนี้นะจ๊ะ จ้ะ ไปไปกินกันวันนี้จบแล้ว เฮ็ดตามได้เด้อจ้าแซ่บแซ่บใส่ใบอั่น ตำแยฝรั่งน่ะรสชาติมันนัวขึ้นอีหลี ลองเบิ่งเด้อจ้า บ๊ายบาย กด Subscribe ช่อง AJ ให้นำเด้อ